สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา DIY สเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์จากขวดสเปรย์เหลือใช้นะครับ ขวดที่ผมมีนะครับก็คือขวดสเปรย์คลีนเนอร์ขวดนี้นะครับ ผมได้ใช้น้ำยาของมันจนหมดแล้ว เพื่อนๆจะใช้ขวดอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นขวดโซเนกขวด WD นะครับ ได้หมดเลยครับ แล้วเราก็อุปกรณ์ที่จะอัดน้ำมันเข้าไปก็จะเป็นขวดแชมพูแบบนี้นะครับ เป็นขวดปั๊มตัวนี้นะครับ จะเป็นหน้าที่ในการอัดน้ำยาเข้าไปในขวดนะครับ มาเริ่มขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับ เริ่มจากการนำสายยางนะครับ มาลนไฟเพื่อจะให้สายยางเนี่ยอ่อนตัวและก็สามารถสวมเข้ากับขวดปั๊มได้เลยนะครับ เราเอามาสวมแบบนี้นะครับ สวมให้ได้พอดีแน่นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีแรงดันบางส่วนนะครับ ก็ต้องแน่นแล้วก็ลึกหน่อยนะครับ สวมแบบนี้เลยครับผมเสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการหาตัวที่มาสวมล็อกกับขวดสเปรย์ได้แน่นๆนะครับ ผมได้พลาสติกตัวท่อน้ำหยดมานะครับ วัดดูแล้วกะดูแล้วนะครับ น่าจะใช้ได้ ผมจะใช้ดอกสว่านนะครับ ในการเจาะ เพื่อให้ขนาดพอดีกับตัวหัวสเปรย์นะครับ ในขั้นตอนการเจาะนะครับ เพื่อนๆต้องระมัดระวังสักนิดนะครับ เพราะว่าดอกสว่านมีความคมนะครับ ค่อยๆเจาะนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ดอกสว่านนี่ต้องวัดนะครับ ว่าให้มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ขนาดเท่ากันกับตัวหัวของขวดสเปรย์นะครับ เพื่อจะให้มันล็อกได้อยู่แล้วก็ใช้งานง่ายที่สุดนะครับ เจาะเสร็จแล้วครับ ลองเปรียบวัดดูนะครับ ใส่ได้พอดีเลยครับผมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้ไฟนะครับ ลนเพื่อเก็บรายละเอียดพวกเศษพลาสติกนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันเข้าไปอุดตันในระบบของขวดสเปรย์นะครับ เวลาเราอัดน้ำยาเข้าไปนะครับ แน่นแบบนี้ถือว่าดีมากๆครับ เสร็จแล้วครับผมตัวล็อกหัวสเปรย์นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดท่อออกนะครับ แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปใส่กับท่อน้ำยาของเรานะครับ ที่เราได้สวมไว้แล้วนะครับนำมาต่อเข้ากับท่อน้ำยาแบบนี้เลยนะครับ ใส่ให้แน่นนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนการปั๊มน้ำยาเข้าขวดนะครับ มันจะมีแรงดัน มันจะหลุดได้นะครับ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวปั๊มน้ำยาเข้าขวดสเปรย์นะครับ แบบ DIY ง่ายๆ กับของที่เรามีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำยาที่จะใช้อัดเข้าไปในขวดสเปรย์กันต่อนะครับ ตัวน้ำยาหรือน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับ จะมีส่วนผสมของน้ำมันเบนซินนะครับ เพื่อเป็นตัวทำละลายนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันหล่อลื่นที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือน้ำมันไฮดรอลิก ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับ เป็นน้ำมันเก่าที่ถ่ายออกจากรถ รถตักนะครับ นำสองอย่างเนี่ยครับมาผสมกันนะครับ โดยที่จะให้อัตราส่วนของน้ำมันหล่อลื่นนะครับ อาจจะเป็นน้ำมันเครื่องที่ไม่ข้นมาก หรือว่าน้ำมันไฮดรอลิกเหมือนที่ผมใช้นะครับ มากกว่าน้ำมันเบนซินนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็กับปริมาณนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่จะนำไปอัดเข้าสู่ขวดสเปรย์ที่เรา มีอยู่นะครับ โดยอุปกรณ์ DIY ที่เราได้ประดิษฐ์ไว้แล้วนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ DIY ที่เราประดิษฐ์ไว้ในการปั๊ม น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์เนี่ยครับ กลับเข้าสู่ขวดสเปรย์ที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะใช้ค่อยๆกดปั๊มนะครับ โดยที่เราต้องกด ที่ขวดสเปรย์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้วาล์วมันเปิดแล้วก็สามารถ ดันน้ำมันลงไปในขวดสเปรย์ได้นะครับ กดที่ขวดสเปรย์ด้วยนะครับ แล้วก็กดที่ปั๊ม น้ำมันมันก็จะค่อยๆลงไปนะครับ ปั๊มน้ำมันลงไปพอสมควรแล้วนะครับ อย่าให้น้ำมันเต็มขวดสเปรย์นะครับ ให้มีปริมาณประมาณครึ่งเดียวนะครับ ของขวดสเปรย์ แล้วเราก็จะทำการอัดลมนะครับ จะใช้ปั๊มลมนะครับ อัดลมลงไปนะครับ พอให้ขวดเนี่ยครับตึงนะครับ เราลองจับขวดบีบดูนะครับ ขวดตึงอย่าอัดมากจนเกินไป อันนี้ผมทำประจำแล้วก็ผมมีความชำนาญละในการอัดลมนะครับ ก็ค่อยๆอัดลงไปนะครับ ใช้ได้แล้วครับผม เมื่อ มีน้ำมันมีแรงดันครบแบบนี้นะครับ เราก็เขย่านะครับ แล้วก็สามารถใส่ หัวสเปรย์นะครับ แล้วก็ทำการลองพ่นดูได้นะครับ ออกแล้วนะครับ ขวดคลีนเนอร์นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเส้นตรงๆนะครับ น้ำยาเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นขวดสเปรย์อเนกประสงค์นะครับ ก็จะ เป็นละอองมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองการ พ่นแม่กุญแจนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสนิมนะครับ สนิมค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นแม่กุญแจที่ใช้ในงาน outdoor นะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองฉีดน้ำยาอเนกประสงค์ที่เราได้ทำขึ้นมานะครับ ลองใช้ดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม เนี่ยนะครับ เมื่อมีแรงดันนะครับ มันสามารถดันน้ำยาของเราเนี่ยเข้าไปได้ดีกว่าการที่เราหยอดจากกาน้ำมันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ มีคราบสนิมนะครับ มาติดที่มือผมนะครับ เป็นสนิมที่ถูกละลายออกมาจากน้ำยาอเนกประสงค์ ของเราที่เราได้ฉีดเข้าไปนะครับ จะเห็นเลยครับว่าจะมีสนิมแดงๆนะครับ ละลายออกมานะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำยาเนี่ยมีส่วนในการกัดสนิมแล้วก็ช่วยหล่อลื่น ระบบลูกปืนระบบของแม่กุญแจให้กลับมาใช้งานได้อีกนะครับ เห็นไหมครับว่ามีสนิมดำๆแดงๆออกมาเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะเอาน้ำยาอเนกประสงค์ที่เราทำนะครับ ลองไปหล่อลื่นโซ่สเตอร์ดูนะครับ ของชุดมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สรุปว่าสามารถใช้งานได้นะครับ ช่วยหล่อลื่นแล้วก็ประหยัดเวลาในการใช้สะดวกมากขึ้นนะครับ ฉีดได้ชุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมลองฉีดแล้วก็หล่อลื่นคันสตาร์ทดูนะครับ แล้วก็มาลอง ที่กรรไกรนะครับ กรรไกรอันนี้นะครับ แข็งมากนะครับ เป็นสนิมนะครับ เหนียวมาก กรรไกรอันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะขาดการบำรุงรักษาเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับ คือไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ผมจะเอาสเปรย์ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ มาฉีดนะครับ เพื่อเป็นการกัดสนิมแล้วก็หล่อลื่น ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถกลับมาใช้งานได้เป็นปกติไหมครับ แค่ฉีดนะครับ ก็รู้สึกเลยนะครับว่าลื่นขึ้น แล้วก็ฉีดแล้วเราก็ ลองโยกดูนะครับ โยกโยกโยกแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันกลับมาทำงานแล้วก็มีการขัดสนิมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เริ่มมีสนิมแดงๆแล้วนะครับ สนิมละลายออกมาแล้วครับ ใช้ได้นะครับผม คุณสมบัติในการกัดสนิมนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำมันที่เพื่อนใส่เข้าไปนะครับ หากเป็นพวกน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเครื่องที่มีฤทธิ์ในการกัดสนิมนะครับ มันก็จะช่วยกัดสนิมได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงสารละลายนะครับ ที่ว่าเราใส่เข้าไปนะครับ ของผมใช้สารละลายเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ ก็จะช่วยในการกัดคราบกาวคราบเหนียว ต่างๆนะครับ ออกได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ สนิมออกมาเยอะเลยนะครับ กรรไกรอันนี้ก็สามารถกลับไปใช้งานได้ปกติเลยครับผม นอกจากเราจะเอามาแก้ปัญหาเรื่อง สนิมที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปฉีดบำรุงรักษาอุปกรณ์ที่ยังไม่เกิดสนิมไม่ให้เกิดสนิมได้ด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ